สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะสร้าง magnetic นะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับรวมทั้งกล่องเบอร์ศูนย์จำนวนสิบใบนะครับเบื้องต้นนะครับเราจะทำให้สิบออเดอร์ซะก่อนนะครับสำหรับท่านที่เคยมาคอมเมนต์นะครับว่ารับหนึ่งตัวนะครับเราได้จดรายชื่อไว้หมดแล้วนะครับในตอนนั้นนะเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาแจ้งนิดหน่อยนะครับผมจดรายชื่อไว้นะครับสำหรับคนที่เคยสั่งจองไว้เพราะฉะนั้นนะครับ สิบท่านแรกจะได้ไปก่อนนะครับถ้าไม่พอแล้วยังมียังยังมีคนต้องการอยู่ก็จะทำไปเรื่อยๆตามแต่ออเดอร์นะครับตอนนี้ของก็เริ่มทยอยมาแล้วนะก็มีเรื่องมาแจ้งประชาสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงกันนิดหน่อยนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้าว่าจะทำสำเร็จรูปพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบได้ในราคาไม่เกิน สามพันห้าร้อย ซึ่งอ ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับสุทธิแล้วสรุปแล้วนะครับยอดสูงสุดจะทำได้ในราคาประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งแบบจัดเต็มมีแรมมีไฟหน้าตู้สวิตช์เรียก อ่า เอ บี แล้วก็สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันก็คือรูปแบบจัดเต็มนะครับเคยพูดไว้ว่าไม่เกิน สามพันห้าร้อย แต่มีการเปลี่ยนแปลงราคาของบ้างหลายรายการก็เลยขยับราคาเป็นสรุปแล้วที่ สามพันเก้าร้อย นะครับก็จะดูราคาสูงขึ้นมาพอสมควรทำไมต้องราคาสูงขึ้นมาก็เพราะว่าอุปกรณ์รีเลย์นะครับ ที่เลือกใช้ในหลายๆจุดนะครับมันมันจะเลือกราคาถูกกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเนื่องด้วยอุปกรณ์พวกนี้มันต้องทำงานยาวต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานทั้งวันทั้งคืนเป็นปีโดยไม่หยุดเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญพวกนี้ก็เลยเลือกราคาต่ำไม่ได้มันก็เลยเป็นต้นทุนที่ราคาสูงมากขึ้นทั้ง magnetic นะครับก็จะใช้เป็นของมิตซูนะครับมิตซูบิชิสามสิบสองแอมป์นะครับในส่วนของ magnetic แล้วก็รีเลย์ย่อยนะครับก็จะเป็นของโอมรอนนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนพวกนี้นะครับรวมถึงสวิตช์ต่างๆนะครับก็เลือกที่มีคุณภาพเกรดกลางๆนะครับอาจจะไม่ top สุดนะแต่เกรดกลางๆขึ้นไปราคาก็เลยขออนุญาตขยับขึ้นพอสมควรนะครับถ้าคนที่เคยสั่งจองมาแล้วในตอนนั้นที่ผมแจ้งไปไม่เกิน สามพันห้าร้อย ถ้าสั่งจองมาแล้วคิดว่ารอบนี้นะครับราคามันสูงขึ้นเกินไปหน่อยอาจจะสูงเกินอาจจะสูงไปหน่อยขออ่า cancel ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าตอนนั้นผมได้แจ้งราคาไว้ ที่ สามพันห้าร้อย แต่มันทำราคานั้นไม่ได้ราคาขยับขึ้นใครที่เคยสั่งจองไว้แล้วนะครับจะ cancel นะครับก็ทักไลน์ทักแชทกันเข้ามาทาง inbox ก็ได้นะครับสามารถสั่งยกเลิกออเดอร์ที่สั่งไว้ได้นะครับแต่ส่วนใครที่รับยังรับราคานี้ได้อยู่นะครับก็โอเคผมจะจัดให้ตามคิวนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปทางหลังไมค์อีกทีนึงนะครับว่า confirm ทำไหมรับไหมราคานี้ถ้าโอเค confirm ก็จะทำตามคิวนะครับใครที่เคยคอมเมนต์ไว้ก่อนเป็นท่านแรกๆผมก็จะให้คนที่คอมเมนต์ไว้ก่อนเป็นท่านแรกๆเนี่ยก่อนนะครับสิบคิวแรกก่อน นะครับถ้ายังโอเคยังยังมีความต้องการกันอยู่ยังสั่งเข้ามาอีกก็จะทำกันไปเรื่อยๆตามแต่มีออเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์เนี้ยอาจจะได้เริ่มทำในสิบคิวแรกนะครับหลังจากนั้นก็ทำเสร็จก็ถ้ายังมีออเดอร์ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวก็จะทำเป็นซีซั่นที่สองอีกชุดที่สิบชุดที่ยี่สิบก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวตัวแรกนะครับตัวแรกที่เป็นต้นแบบตัวใหม่เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบภายในเนี่ยวงจรภายในอาจจะคล้ายๆเดิมนะครับตามเดิมที่ผมเคยให้ไว้แต่ชุดแรมหน้าตู้อะไรพวกนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับอ่าแต่เดี๋ยวรูปร่างลักษณะทำเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตายังไงนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับข่าวสารที่มาแจ้งวันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนราคาจาก สามพันห้าร้อย เป็น สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งถ้าใครรับราคานี้ได้นะครับก็ติดต่อ confirm กันเข้ามาหลังไมค์ได้หรือนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปหลังไมค์สำหรับคนที่เคยสั่งจองมาแล้วอ่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ ท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทักเข้าไปหลังไมค์ถ้าโอเครับได้ก็จะยืนยันการประกอบนะครับ